ฟังในกระฟัง ระบบดูดัน
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมากางเต็นท์หลังกระบะนะครับ ก็คือผมได้ซื้อเนาะเต็นท์นี่ครับจาก Lazada มาครับ ก็ราคาอยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ครับ ก็คือ คิดว่าจะกางเต็นท์บนกระบะเนาะก็คือถ้ากางเต็นท์บนพื้นบนอะไรเงี้ยก็คือมันไม่ค่อยสะดวกครับ เวลาฝนตกเวลาไปนู่นไปนี่เนาะก็เลย ตอนแรกว่าจะติดเต็นท์เต็นท์หลังคาครับ ก็คือมันมีมูลค่าที่แบบมันแพงเนาะก็เอาตัวแบบนี้ไปก่อนครับ ก็คือเป็นเป็นทางเลือกนะ ผมก็ยังไม่แกะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะลองมาแกะพร้อมกับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวลองมาประกอบดูว่าออกมาแล้วมันจะเป็นรูปร่างยังไง มันจะใช้การได้ไหมมันจะโอเคไหมชำรุดหรือเปล่าอะไรยังไงเนาะกับเต็นท์ท้ายกระบะเนาะสำหรับรถกระบะครับผม โอเค เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับผมสำหรับกางเต็นท์วันนี้เนาะโอเคครับท่านผู้ชมก็ลองมาแกะกันเลยนะครับผม ดูมีดแล้วดามหัก โหนี่ครับท่านผู้ชม ดึงมาแล้วครับ นี่ จะมีเหมือน ถุงเนาะกระเป๋าเนาะ นี่ครับ ก็จะมีคู่มือครับท่านผู้ชม ภาษาอังกฤษ วิธีประกอบเนาะก็จะประมาณนี้ครับ นี่
นี่ใช้สำหรับรถสี่ประตู
ใช่ใช่ท่านผู้ชมก็คือมันจะมีให้เลือกนะครับ ก็จะมีสี่ประตูเนาะ มีแคปแล้วก็เป็นกระบะตอนเดียวครับ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกก็คือขนาดมันจะไม่เท่ากันนะแต่ผมเลือกเป็นสี่ประตูอะ
สี่ประตูกับ รถกระบะ
ราคาจะไม่ไม่เท่ากันครับ
อันนี้ถูกกว่า
มันจะถูกกว่าเพราะว่า
มันเล็กกว่า
มันเล็กกว่าใช่ใช่ใช่ นี่ครับ โอ้ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ
รถรถล้อสิ
โอเคครับท่านผู้ชมก็เสร็จไปเดี๋ยวยังไงเราจะลองมา ยกขึ้นหลังคาดูแล้วกัน นี่อะไรมั่งก็ไม่รู้ อ่ะลองยกนะ น่าจะสุดแล้ว
แล้วต้องเอาไอ้เรื่องเสียง
หืม
เสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวดันดันรถ ดันรถออกมา
มันจะติดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวดันรถเข้าไป พอยัง
อ๋อ
เช่เราจะลองใส่ดูนะท่านผู้ชม อย่าไปนะ
ขยับมา โอ้ยตก ตอนนั้นมันไม่เข้าตรงกระบะ ทำนี้ ข้างในเลย
เอ็งดึงมาอีกมาอีก อืม
นี่เหรอ
อืมตรงนี้ เนี่ย ดึงนั้นลง
เอานี่รอ นี่เหรออ๋อ
อืม นี่ครับท่านผู้ชมก็จะได้ประมาณนี้เนาะ รัดมือ เกี่ยวมา เกี่ยวมาอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะมีสายคล้องตรงนี้ครับท่านผู้ชม เยอะแยะเลย
ก็ร้อนเหมือนกันนะ
ร้อนนะครับ
ขังตัวเองไว้
อย่าดึงดิฮะ
เอาก็จะเปิดซิปอะ
เออ
เอาไว้แล้วร้อน ต้องพัดลมแล้วไม่งั้นตาย ไม่งั้นตายแข็งแงกเลย ได้แล้วแค่นี้แหละ
ก็ข้างในก็โอเคนะ นี่ มันจะมีที่ห้อยที่อะไรตรงนี้ โอเคนะโอเคนะนี่อะไรมั่ง
อันนี้คือเป็นผ้าใส่ข้างบนไง
มา ไฟชีตเหรอ อืม ลองกางให้ท่านผู้ชมดูนะ โอ้ใหญ่เลย
ก็ป้องกันหมอก
ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมากางนะไฟชีตแล้วกัน ก็คือเขาจะแถมไฟชีตมาให้ด้วยนะ
นี่กันหมอกให้
นี่
พูดนี้เหรอ
ใช่ใช่ คุมอย่างนี้เลย
เชือก เชือก เชือกเขา ฮะ
สอง สองเจ็ด
สองพัน สองพันเจ็ด
ข้างใน
ฮะ ดีนอนได้สองคน เออก็มัน
เฮ้ยนี่ที่วางอะไรวะตรงนี้เป็นงี้วะ
ก็เที่ยว
นี่กลับด้านหรือเปล่าวะ
ผิดผิดกลับด้าน กลับด้าน
เนาะ
กลับด้านเอาไปคว่ำ
เออ
ผิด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 
ผิด ว่าอยู่
นี่เหรอ ใช่นะ ทำไมมีกระเป๋ามันอยู่ด้านนอก นี่เหรอ
อย่างนี้แหละ เอ็งเข้ามาดูข้างในดิเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ ถูกละ
แต่ว่า ถ้าเราเอานี้ขึ้นนะเราหายใจไม่ออกเลยถ้าเอานี้คว่ำอ่ะเพราะว่าระบายอากาศมันเปิดแต่ว่าไอ้ตรงนี้มันปิดหมดอ่ะมันต้องเนี่ยมันต้องแกะนี่ระบายใช่ไหมลองแกะดิ
นี่ไง
แกะได้ไหม
แกะได้
แกะได้แต่ว่าทำไมมันอยู่ตรงนี้ล่ะ
พูดถึงมันก็ไม่ค่อยจำเป็นนะไฟชีตอะ
ไม่มันจะเป็น
ถ้ามันไม่ฝนจริงอะ ถ้าฝนนะถ้าฝนนะถ้าไม่มีฝนก็ไม่เป็นไร อ่าก็อาจจะประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมก็จบไปนะสำหรับการรีวิวการกางเต็นท์หลังคาเฮ้ยไม่ใช่เต็นท์กระบะรถก็คือผมว่าเนื้อผ้าวัสดุผมว่าโอเคระดับหนึ่งครับก็คือ สมราคาครับจะถ้าจะให้ติดเต็นท์หลังคาเลยก็แพงไปครับก็คือใช้เป็นเต็นท์ท้ายกระบะแล้วกัน เนาะ นี่ครับก็ผมว่าโอเคนะถ้าตรงนี้ก็ยังไม่รัดเนาะถ้าถ้ายังไง อ้าวอะไรเข้าไปตรงไหนอีกเนี่ยเออขูดสีหมดเลย นี่ครับถ้าต้องหาพวกฟองน้ำพวกอะไรมาเหมือนมาลองไว้ครับพวกสายพวกอะไรอย่างนี้เนาะมันจะได้รถจะได้ไม่เป็นรอยครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงพาท่านผู้ชมมาดูด้านในแล้วกัน ก็ ค่อนข้างที่จะอ้าวเลยครับท่านผู้ชมเนาะนี่ก็คือจะมีหน้าต่างให้สอง สองด้านนะแล้วก็ประตูทางเข้าครับเนาะ ก็จะมีเขาเรียกว่ามุ้งเนาะผ้ามุ้งนี้กันยุงกันอะไรครับแล้วก็สามารถที่จะ ปิดได้เลยก็ได้ ก็จะประมาณนี้ครับนี่ก็ใส่อะไรไม่รู้ผมก็ ไม่รู้เหมือนกัน
ใส่ของ
ไม้คล้องหรือว่าใส่อะไรอย่างนะนี่ครับตรงนี้ก็เหมือนใส่ของนะ ใส่พวกของสำคัญอะไรเงี้ยฮะพวกโทรศัพท์พวกกระเป๋าตังค์อะไรเงี้ยครับ ผมว่าโอเคนะยืนนะประมาณนี้นะนี่ครับผมว่าโอเคโอเค ตรงนี้ก็คงต้องหาอะไรมาแปะก็คือ ไฟชีต ถ้า ตกตอนเช้าๆหรือว่าคงมีหมอกมีอะไรเงี้ยคงลำบากหน่อย เนาะก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวยังไงผม
เดี๋ยวลองปิดปิดปิดดูสิ
ปิดให้ดูนะท่านผู้ชมนี่ครับ
อันนี้ต้องอยากลองปิดดู
นี่อยู่ด้านนอกเหรอเฮ้ยด้านข้างในดิ
มันอยู่ข้างในค่ะ
มันเป็นมุกหรือว่ายังไงเนี่ย
นี่มัน
พ่อแม่พี่น้อง
มุ้งอยู่ข้างใน
เอออย่างนี้ป่ะ ใช่ป่ะไม่ใช่อยู่ข้างนอกฮะ
มุ้งอยู่ข้างใน
เฮ้ย อยู่ข้างนอก
เหรอ
มุ้งข้างนอกครับชมมาดูดิ มาดูดิฮะ <laughs> นี่ ใช่ไหมมันอยู่อย่างนี้ฮะ ใช่ป่ะ เนี่ยมันอยู่ด้านนอกครับไม่ใช่ด้านใน งงๆเนาะ ก็คือสรุปก็มุ้งอยู่ด้านนอกนะท่านผู้ชมแล้วก็ ตัวทึบก็อยู่ด้านในครับ ก็เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยนี่ครับ ลักษณะภายนอกนะ ก็โอเคครับระดับหนึ่งนะ ประมาณนี้ครับ
เอาที่นอนมาใส่ก็โอเค
ก็ใคร สนใจก็ลองลองหาดูครับในเน็ตนะเยอะแยะครับ แล้วแต่ชอบเลยส่วนของผมนี้เป็นตัวสี่ประตูครับท่านผู้ชมก็ราคาก็จะ drop ลงมาหน่อยถ้าเป็นตัว cab หรือว่าตอนเดียวก็ราคาก็จะสูงขึ้นหน่อยเพราะว่าจะใช้เนื้อผ้าบริเวณที่เยอะกว่า ผมก็จะประมาณนี้ครับตรงนี้
ฝนตกอ่ะ
ฮะ
ฝนตกไหม
ฝนไม่ตก ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมก็ ถ้ามีโอกาสนะ ครับท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสก็คงได้ไปกางเต็นท์นะในสถานที่จริงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันด้วยแล้วก็ได้รีวิวนะเต็นท์ท้ายกระบะตรงนี้ด้วยเนาะก็คือผมจะไปที่ไหนยังไงก็อาจจะเร็วๆนี้ครับสำหรับการไปทดสอบกางเต็นท์ในสถานที่จริงเนาะลองพักสักหนึ่งคืนดูครับว่าจะเป็นยังไงว่าจะตอบโจทย์ไหมเนาะก็โอเคพอนอนได้ก็โอเคแล้วฮะก็จะประมาณนี้ครับผมท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ โอ กิ๊ฟ Channel ด้วยครับก็คือตั้งใจจริงครับเนาะก็คือสำหรับคนที่แบบงบน้อยทุนน้อยก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งครับสำหรับการซื้อเต็นท์ตรงท้ายกระบะแล้วกันเนาะก็คือถ้าไม่มีตังค์ผมตังค์ก็ไม่ค่อยจะมีไงก็เลยลองลองลองศึกษาลองค้นหาดูเออเฮ้ยมันมีเต็นท์ประเภทนี้อยู่ด้วยยังไงก็ครับประมาณนี้ก็เดี๋ยวจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม